ครับ เดี๋ยวจะทำการวินคันนี้ใช้เป็นวินเพลานะครับคันนี้ เป็นวินจรวดนะครับ ตัวนี้ตัวแข่งของทีมงานทีมเรานะครับตัวนี้ นะครับเชือกสิบหกมิลนะครับตัวนี้ เดี๋ยววินเพลากับวินไฟฟ้าเนี่ย แรงน่าจะต่างกันนะ วินเพลาเนี่ยต้องใช้แบบอ่าต้องใช้เป็นนะครับใช้ไม่เป็นเนี่ยมีโอกาสพลิกนะครับรถถ้าขาดถ้าถ้าสับเกียร์ผิดเนี่ยนะ ต้องชำนาญหน่อยนะครับวินเพลา เก็บไปเก็บเก็บไปตามรอบไป สูงมากนะครับ สูงมากครับไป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 อย่าให้ดับไปต่อไปต่อไป อันนี้เป็นเครื่องสี่ จี ห้าหกนะครับ เราต้องเดินแล้วนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกนิยมครับ เดี๋ยวคันต่อไปครับมาลองหน่อย <laughs> มานิดนึง หน่อยนึงร้อยหกมา